เข้าสู่ฤดูการหาเสียงสำหรับการเลือกตั้งครั้งใหม่ในปี 2566 ที่บรรดาผู้สมัครสสและบรรดาพรรคการเมือง พากันออกเดินสายสร้างความนิยมผ่านวิธีการต่างๆ ซึ่งทางคณะกรรมการการเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญ 2560 ได้ออกแบบกฎระเบียบมาเพื่อจำกัดอำนาจพรรคการเมืองขนาดใหญ่ หรือในทุนการเมืองไม่ให้ได้เปรียบในสนามเลือกตั้งจนเกินไป เป็นกฎเหล็กข้อจำกัดการหาเสียง สำหรับสิ่งที่สามารถทำได้ในการหาเสียงคือ แจกเอกสารหมายเลขแนะนำตัว จัดสถานที่ จัดเวทีปราศัย ใช้เครื่องขยายเสียงได้ ใช้รถแห่หาเสียงได้ หาเสียงผ่านโซเชียลมีเดีย ส่งจดหมายสื่อสิ่งพิมพ์ เดินสายตามสถานที่ที่ได้รับอนุญาต มีผู้ช่วยหาเสียงตามที่กฎหมายกำหนด ติดป้ายหาเสียงตามจุดและขนาดที่กำหนด ร่วมงานประเพณีทั่วไป สามารถมอบได้แค่พวงหรีดและดอกไม้ จัดพิธีและจัดงานเท่าที่จำเป็น ส่วนข้อควรระวังที่ห้ามทำระหว่างการหาเสียงคือ ห้ามบรรดาผู้สมัครจัดทำหรือเตรียม เสนอ สัญญาจะให้เงิน ทรัพย์สิน ประโยชน์แก่ผู้ใด ห้ามเสนอสัญญาจะให้แก่ชุมชน สมาคม มูลนิธิ วัด สถานศึกษา ทั้งทางตรงและทางอ้อม ห้ามหาเสียงด้วยการจัดมหรสพ หรืองานรื่นเริง เช่นจ้างนักร้อง หรือหมอลำชื่อดังมาแสดง ห้ามเลี้ยง หรือรับจะจัดเลี้ยง ห้ามหลอกลวง บังคับขู่เข็น ใช้อิทธิพล จูงใจหรือใส่ร้ายให้เข้าใจผิด ในคะแนนนิยมของผู้สมัคร หรือพรรคการเมืองใด เช่นการปราศัยด้วยข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง เป็นต้น ห้ามนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้อง ห้ามให้ผู้ประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับสื่อมวลชน เช่นนักแสดงนักร้องพิธีกร เอื้อประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้งแก่ตนเอง ห้ามแจกจ่ายเอกสารด้วยวิธีการวางหรือโปรยในที่สาธารณะ ห้ามใช้คำรุนแรงก้าวร้าวหยาบคายหรือปลุกระดม ห้ามช่วยเหลือเงินทรัพย์สินตามประเพณีต่างๆ เช่น ใส่ซองงานบุญงานบวชงานศพ ห้ามมอบของช่วยเหลือประชาชน เช่น บริจาคของช่วยวิกฤตน้ำท่วม ห้ามโฆษณาหาเสียงผ่านช่องวิทยุโทรทัศน์ การกระทำที่เป็นการทุจริต จ้างให้ลงหรือไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง จัดรถรับส่งคนไปเลือกตั้ง มีโทษตั้งแต่ปรับ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท หรือจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี ไปจนถึงเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง 20 ปี ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสการทุจริตที่สายด่วนกกต. 1444